วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลา สังกัดสถาบันพระบรมราชชนก เป็นสถาบันอุดมศึกษา ตั้งอยู่ในจังหวัดยะลา ทางภาคใต้ของประเทศไทย เปิดทำการสอนหลักสูตรพยาบาลศาสตรบัณฑิต เพื่อผลิตพยาบาลสนับสนุนกระทรวงสาธารณสุข และยังได้รับการรับรองจากสภาการพยาบาล เป็นระยะเวลา 5 ปี ระหว่างที่ทำการศึกษา นิสิตได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาจากผู้ให้โควตาตลอดระยะเวลา 4 ปี เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว กระทรวงสาธารณสุขรับเข้าทำงานตามโควตาที่ได้รับเช่นเดียวกัน วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลา อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครระยะทาง 1,084 กิโลเมตร ซึ่งสามารถเดินทางได้ 3 เส้นทางดังนี้ เส้นทางที่ 1 ทางรถยนต์ปรับอากาศ ต้นทางที่สถานีขนส่งสายใต้ กรุงเทพมหานคร ถึงจังหวัดยะลา เส้นทางที่ 2 ทางรถไฟ ต้นทางที่สถานีรถไฟหัวลำโพง ถึงจังหวัดยะลา เส้นทางที่ 3 ทางสนามบิน ต้นทางที่สนามบินนานาชาติดอนเมือง กรุงเทพมหานคร หรือสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ ถึงสนามบินนานาชาติหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา จากนั้นโดยสารโดยรถตู้โดยสารถึงจังหวัดยะลา นิสิตทุกคนมีหอพักในวิทยาลัยทุกคนตลอดระยะเวลาที่ศึกษา และยังมีระบบสื่อสารทางเครือข่ายครอบคลุมในพื้นที่ของวิทยาลัย และยังสามารถใช้บริการอินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลาอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีสิ่งสนับสนุนการศึกษา มีทั้งห้องสมุดที่สวยงาม ห้องปฏิบัติการภาษาที่น่าใช้ ห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์ที่มีความรวดเร็วสูงให้บริการ ห้องปฏิบัติการทางการพยาบาลให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติการเสมือนจริง และยังใช้เทคโนโลยี 4.0 ในการเรียนรู้ด้วย Google Classroom ทำให้นิสิตเตรียมตัวก่อนเรียนและทบทวนหลังเรียนได้ อาจารย์และนิสิตอยู่ร่วมกันเสมือนครอบครัว โดยแบ่งเป็นแถว นิสิตที่มาศึกษาที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลา มีความรู้สึกหรือความเห็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ความรู้สึกตอนที่พวกเธอสอบติด พวกเธอรู้สึกจั่งใด
ถามว่าย้านบ่ก็ย้านเดะ ถามว่าคิดฮอดเฮือนบ่ก็คิดฮอดเดะ
ถามว่าคิดฮอดพ่อกับแม่บ่ก็คิดฮอดอยู่เดะ
สิอยู่สิกินจั่งใด ไกลบ้านก็กลับยาก
ถามว่าอยากเรียนบ่ก็อยากเรียนเดะ
ถามว่าสิเรียนไหวบ่ก็เรียนก็น่าสิเรียนไหวเดะ แต่ว่า แนวกินก็แซ่บเดะ
หอพักก็น่าอยู่
รุ่นพี่ก็อบอุ่น
อาจารย์ก็น่ารัก
หม้องอยู่ก็ปลอดภัย
น้องๆอีสานมาเรียนหลายๆเด้อ
นี่คือห้องคอมของวิทยาลัยบรมราชชนนีของเราที่เอาไว้ให้สำหรับนักศึกษามาใช้งานแล้วก็มาไว้เรียนจ้า
งามหอมชวนชื่นใจดอกใดปาน ดังของเราพยาบาล ดอกแก้วบานหอมรินทั่วถิ่นไทย บรมราชชนนียะลาสถาบัน เราผูกพันถิ่นน้ำน้ำตรึงใจ เรารักกันน้องพี่และเมียนี้คือสายใย ผูกพันใจเราอยู่
สวัสดีจ้า
และนี่เนาะจ้าเป็นห้องสมุดของเฮา ที่น้องๆสามารถมาศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลทุกทุกๆอย่างของการพยาบาลได้จ้า
เอ๊ อันนี้ก็คือห้องปฏิบัติการพยาบาลเนาะ
เข้าไปกันเลยเนาะ
อันนี้ก็เป็นห้องฝึกปฏิบัติการทางพยาบาลนะจ้าก่อนเราจะได้ขึ้นฝึกทางโรงกับโรงพยาบาลตอนเราขึ้นปี2เราก็ต้องมาฝึกกับหุ่นเสมือนจริงจ้า
ผู้ทรงเมตตาตลอดมา บรมราชชนนี ยะลาจัญญาเด่น มุ่งให้เป็น
ฮัลโหลแม่กินข้าวไป
แล้ว
เออข้าสันลูกไปเรียนกันเด้อจ้า
เออตั้งใจเรียนเด้อ
คิดฮอดแม่เด้อ
คิดฮอดคือกันนั่นล่ะ
บ๊ายบาย
ชวนชื่นใจดอกใด
สวัสดีค่ะ ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ลูกไปเรียนที่ วิทยาลัยบรมราชชนนียะลา แรกๆก็เป็นห่วงนะคะ แต่ว่า พอได้ไปเห็นความเป็นอยู่ของบ้านเมืองเขา ก็น่าอยู่ค่ะ สงบปลอดภัย
แม่ตอนที่ลูกติดพยาบาลแม่รู้สึกจั่งใดจ้า
เอ้าแม่ก็ดีใจแล้วเนาะ
แล้วแม่แล้วลูกมาเรียนไกลป่านนี้แม่บ่ย้านบ่จ้าแม่
โอ้ยแม่จักสิย้านอิหยังล่ะเนาะเรียนก็เรียนอยู่ในโรงเรียนพู้นเนาะเรียนอยู่ในเมืองพู้น
จ้า
ยะลาสถา